Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบหก ตอนที่ สามสิบหก ค่ำคืนแห่งข้อตกลง ในคืนนั้นมุโคดะได้เข้าพบกับเยอร์เกน ณที่พักแห่งใหม่ของเยอร์เกน โดยไม่ได้มาเพียงแค่ลำพัง เขามีมอยล่า ผู้แทนจากกิลด์นักผจญภัยของเมืองหลวง และคุณอูโก รองหัวหน้ากิลด์นักผจญภัยแห่งเดอราน ติดตามมาด้วย เป้าหมายหลักของการมาเยือนในครั้งนี้ก็คือ เรื่องของคุณเอลแลนนั่นเอง เยอร์เกนได้เชื้อเชิญผู้มาเยือนทั้งสามคนเข้าไปในที่พักที่ตกแต่งอย่างมีรสนิยม และพร้อมสำหรับการอยู่อาศัย ซึ่งอเดลล่าภรรยาของเยอร์เกนเองก็ได้ให้การต้อนรับด้วยการชงชามาเสิร์ฟ จากนั้นมุโคดะก็ได้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับพฤติกรรมอันเป็นปัญหาของคุณเอลแลนทั้งความเสียหายที่คุณเอลแลนได้ก่อขึ้น รวมถึงคุณมอยล่า ซึ่งดำรงตำแหน่งสำคัญในกิลด์ของเมืองหลวง ต้องมารับภาระในการควบคุมดูแลคุณเอลแลนแต่เจ้าตัวก็ยังคงก่อปัญหาหลบเลี่ยงเธอได้เสมอ ยิ่งไปกว่านั้นคุณเอลแลนยังแทบจะละทิ้งความรับผิดชอบทั้งหมด ในฐานะ guild master ของเดอรานโดยสิ้นเชิง ส่งผลให้ภาระส่วนใหญ่ต้องตกไปเป็นของคุณอูโก ผู้เป็นรองหัวหน้ากิลด์คุณเอลแลนยังได้สร้างความเดือดร้อนให้กับคุณอูโกอีกมากมาย ต้องให้คุณอูโกคอยสะสางอยู่เรื่อยๆ เมื่อเยอร์เกนได้รับทราบถึงการกระทำของคุณเอลแลนเช่นนั้น เขาก็แสดงความเสียใจออกมาต่อคุณมอยล่าและคุณอูโก ในนามของครอบครัวสำหรับปัญหาทั้งปวง ซึ่งทั้งคุณมอยล่าและคุณอูโกเองก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความผิดของคุณเยอร์เกนแต่อย่างใด ในการคุยกันของพวกเขามีการเอ่ยถึงภูมิหลังของคุณเอลแลนว่า คุณเอลแลนเป็นลูกครึ่งของไฮเอล และแม้ในยามปกติเขาจะดูไม่ค่อยเอาใจใส่ในสิ่งใด แต่เมื่อถึงสถานการณ์สำคัญเขาก็สามารถแสดงศักยภาพที่น่าทึ่งออกมาได้ทว่าทั้งคุณมอยล่าและคุณอูโกเองต่างก็รู้สึกกังวลใจต่อความประพฤติโดยรวมของคุณเอลแลนอยู่ดี นอกจากนี้ท่านมอยล่าและคุณอูโกเองยังตกใจที่ได้ยินว่าคุณเอลแลนเป็นลูกครึ่งของไฮเอลด้วย ท่านมอยล่าและคุณอูโกได้ขยายความถึงอุปสรรคในการควบคุมดูแลคุณเอลแลน เนื่องจากว่า คุณเอลแลนมีไหวพริบในการหลบหนีเป็นเลิศ ประกอบกับว่าทั้งสองคนต่างก็มีภารกิจประจำวันที่จะต้องทำ รวมถึงงานที่เอลแลนนั้นปล่อยปละละเลยไว้ทำให้บางครั้ง จึงเกิดความพลั้งเผลอในการเฝ้าระวังตัวของคุณเอลแลนไป คุณอูโกแสดงความรู้สึกท้อแท้และตำหนิตนเองไปด้วย ที่ไม่สามารถดูแลคุณเอลแลนได้อย่างเข้มงวดพอ แต่ท่านมอยล่าก็ได้ให้กำลังใจคุณอูโกว่าเขาปฏิบัติหน้าที่ได้ดีเยี่ยม และการที่กิลด์นักผจญภัยแห่งเดอรานยังคงขับเคลื่อนต่อไปได้ มันก็ด้วยความสามารถของคุณอูโกนั่นเอง ทางด้านคุณเยอร์เกนและคุณอเดล่าจึงรู้สึกหนักใจไม่น้อย เมื่อได้ฟังเรื่องราวเช่นนั้นของคุณเอลแลน ท่านมอยล่าได้เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เคยมีการหารือถึงความเป็นไปได้ที่ว่าจะจ้างนักผจญภัย rank S เพื่อมาดูแลคุณเอลแลนโดยเฉพาะ แต่ก็ยังติดขัดเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันสูงลิบลิ่ว อย่างไรก็ตาม สถานการณ์กลับเปลี่ยนไปเมื่อคุณเอลแลนมาอยู่ภายใต้การดูแลของคุณเยอร์เกน เพราะเขามีท่าทีที่สงบเสงี่ยมขึ้นผิดคาด สร้างความน่าแปลกใจให้แก่ท่านมอยล่าและคุณอูโกอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ท่านมอยล่าจึงถือโอกาสในค่ำคืนนี้เพื่อยื่นข้อเสนอให้แก่คุณเยอร์เกนไปเป็นผู้รับหน้าที่ดูแลคุณเอลแลนอย่างเป็นทางการ โดยทางกิลด์นักผจญภัยยินดีที่จะมอบค่าตอบแทนให้กับคุณเยอร์เกนตามความเหมาะสม หลังจากไต่ตรองอยู่ชั่วครู่ เยอร์เกนก็ตอบรับข้อเสนอดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่าในฐานะญาติผู้ใหญ่ของคุณเอลแลน เขาเองก็มีความรับผิดชอบที่จะต้องคอยชี้แนะและแก้ไขความประพฤติที่ไม่เหมาะสมของคุณเอลแลน ซึ่งอเดล่าภรรยาของคุณเยอร์เกนเองก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาและสนับสนุนการตัดสินใจของสามี ท่านมอยล่าและคุณอูโกจึงรู้สึกยินดีและคลายความกังวลลงเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณคุณเยอร์เกนอย่างสุดซึ้ง มุโคดะยังได้ไต่ถามถึงความเป็นอยู่ของกลุ่มไฮเอลฟ์คนอื่นๆด้วย โดยเฉพาะเวลเด เยอร์เกนรับปากว่าจะแจ้งรายละเอียดให้กับเขาฟังในภายหลัง และยืนยันว่าเอลฟ์ทั้งสี่ตนจะยังคงพักอาศัยอยู่ที่บ้านของมุโคดะเช่นเดิม เนื่องจากเวลเดนั้นมีบทบาทสำคัญต่องานชำแหละที่กำลังเกิดขึ้นในกิลด์นักผจญภัยแห่งเมืองคาเลลีนาแห่งนี้ เมื่อคุณอูโกเอ่ยถามถึงที่อยู่ของเอลแลนในขณะนั้น เยอร์เกนก็ชี้ไปยังห้องข้างๆ พร้อมกับแจ้งว่าเอลแลนนั้นถูกควบคุมตัวอยู่ในนั้น และถูกกำชับไว้อย่างเด็ดขาดว่าหากก่อความวุ่นวายจะถูกลงโทษ ทั้งยังมีการป้องกันการหลบหนีของเขาทำให้ไม่สามารถออกมาได้ หากไม่ได้รับความยินยอม ท่าทีที่หนักแน่นและคำพูดที่ชัดเจนของคุณเยอร์เกนเช่นนั้น ได้สร้างความประทับใจและความเชื่อมั่นให้แก่ท่านมอยล่าและคุณอูโกอย่างยิ่ง เยอร์เกนได้ประกาศเจตนารมณ์ว่าจะดูแลและปรับปรุงอุปนิสัยของเอลแลนอย่างจริงจัง คำมั่นสัญญานี้ทำให้ท่านมอยล่าและคุณอูโกรู้สึกตื้นตันใจจนแทบจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มุโคดะคุณคิดว่านี่อาจจะเป็นบทเริ่มต้นของความยากลำบากครั้งใหม่ สำหรับเอลแลนด์ก็เป็นได้ เมื่อการสนทนาได้ข้อสรุปลงเช่นนั้น มุโคดะจึงเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้าน เพื่ออาบน้ำและพักผ่อนนอนหลับ แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่ว เรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบหก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย